สวัสดีครับกับผมในะ11พฤศจิกายน2520ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบาร,รมีครั้งที่112คาถาเลือกหวยครั้งที่152 112นะครับ112ประจำวันอาคารที่29กันยายนพุทธศักราช2563นี้นะครับ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมพุทธายะพระพุทธตรายรัตนญานมะนีนภรนัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอาคีทานาังวรังคันทางสีวลีจะมหาเถรังอะหังวันทามิทูระโตอะหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆะปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธรรมา สเภสังคาพร,รับปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสพุทธังอธิฐามิธรรมังอธิฐามิสังขังอธิฐามิข้าพเจ้าใน 11. พฤศจิกายน2520ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบาร,รมีครั้งที่112นี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ทําหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์พระศิริยะเมตไตรในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะข้าพเจ้าพร้อมที่จะทําหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ขอใข้าพเจ้าทําให้ประสบผลสําเร็จด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ